พญาทะนะมูลนาคราช พญาทะนะมูลนาคราชเป็นจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำมูล ว่ากันว่า หากพูดถึงพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ ภาคอีสานตอนบนต้องพญาศรีสุทโธ แต่ถ้าหากพูดถึงพญานาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งภาคอีสานตอนล่างต้องเป็นพญานาคองค์นี้ ผู้เปี่ยมบารมีและตบะญาณแก่กล้า ผู้ปกครองวังบาดาลแถบแม่น้ำมูล ด้วยความศรัทธาและต้องการกราบไหว้องค์พญานาคที่เห็นเพื่อนๆลงมาในโพสต์ต่างๆนะครับจึงหาจังหวะและเวลามากราบไหว้ท่านที่เมืองอุบล วัดนี้นะครับตั้งอยู่ห่างอำเภอเมืองอุบลราชธานีประมาณ 48 กิโลเมตร ก่อนจะเข้าสู่ตัวอำเภอพิบูลมังสาหารประมาณ 3-4 กิโล จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับและมีป้ายบอกทางไปวัด ในความรู้สึกของผมนะครับจังหวัดอุบล เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าเที่ยว เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก ในข้อมูลคร่าวๆในตำนานนะครับพญาทะนะมูลนาคราชองค์นี้ถือว่าเป็นนาคกษัตริย์ ผู้มากด้วยกองทัพไพร่พล ทรงเป็นพญานาคที่ยิ่งใหญ่มากเพราะทรงมหาอิทธิฤทธิ์ ที่จะหาพญานาคใดๆมาต่อกรด้วยได้ ท่านได้เคยสร้างวีรกรรมถล่มศัตรูที่หนองหานหลวงจนชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วด้วยพละกำลังอันมหาศาลและทิพยมนตราอันเป็นเลิศ ทำให้พญาทะนะมูลนาคราชท่านเป็นใหญ่ในภาคอีสานตอนล่าง วัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณลำโดมและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกัน แม่น้ำมูล ไหลออกสู่แม่น้ำโขง พญาทนมูลนาคราชไม่ใช่แค่เป็นยอดพญานาคนักรบเท่านั้นแต่ที่สำคัญนะครับท่านยังเป็นยอดนักแห่งปฏิบัติธรรมด้วย ตามตำนานนะครับท่านได้บำเพ็ญเพียรบารมีณแม่น้ำมูลแห่งนี้มายาวนานและมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง พญาทนมูลนาคราชพร้อมคู่พระบารมีท่านย่าเกศปทุมเทวีนาคราชที่งดงามสง่า ซึ่งวัดนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณลำโดมและแม่น้ำมูลจึงเป็นที่มาของชื่อวัดแห่งนี้รวมทั้งมีการสร้างรูปปั้นของท่านทั้งสองเด่นสง่าที่ท่าน้ำที่วัดแห่งนี้ ผมว่ารูปปั้นของท่านงดงามมากสมดังใจปิติเมื่อได้มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่องค์ย่าทั้งสอง ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับมาสักครั้ง องค์ปู่ธนมูล แม่ย่าเกศปทุมนาคาธิบดีที่ยิ่งใหญ่แห่งแม่น้ำมูล